สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัววันนี้ติจะนำเสนอเมนูยำแปลกๆอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเรียกว่ายำเปลือกแตงโมฮะ อาจจะแปลกใจว่าแต่เปลือกแตงโมเนี่ยมาทำอาหารได้ไหมจริงๆแล้วเปลือกแตงโมเนี่ยเอามาทำได้หลายอย่างอย่างเช่นขนมหวานอย่างเช่นเปลือกแตงโมเชื่อมนะฮะหรือว่าถ้าเป็นแกงส้มเปลือกแตงโมก็อร่อยไม่แพ้กันเหมือนกันนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาลองทำยำดูก่อนนะฮะโอเคเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของยำเปลือกแตงโมนะฮะที่เด่นๆเลยก็คือเปลือกแตงโมเอาผิวสีเขียวออกนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งให้สวยแล้วเพื่อที่จะยำออกมา ได้สวยงามอีกทีนะฮะอันนี้เป็นคอหมูย่างแสงโสมที่เหลือจากการทำครั้งที่แล้วมานะครับ อันนี้ก็ใบขึ้นช่ายครับอันนี้พริกชี้ฟ้าเอ้ยไม่ใช่พริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะฮะพริกแดงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต้นหอมฮะหั่นเป็นท่อนไว้แล้วนะครับอันนี้หัวหอมซอยไว้เหมือนกันนะครับอันนี้มะเขือเทศเอาเม็ดออกนะครับ น้ำตาลครับ น้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็ กุ้งป่นฮะซึ่งผมใช้กุ้งแห้งแล้วก็เอามาตำเอานะฮะแล้วก็ยีๆมันนิดนึงฮะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะก็เริ่มจากส่วนที่ต้องใช้เวลานิดนึงก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือย่างคอหมูย่างนั่นเอง อันนี้มันจะเป็นกระทะที่ ผมว่าควรจะต้องใส่น้ำมันสักนิดนึงเนาะคือถ้าเกิดเป็น เตาย่างที่เป็นตะแกรงก็ใส่ไปได้เลยนะฮะ โอเคร้อนหรือยังเอ่ย โอเคร้อนแล้วนะฮะแล้วก็ลงฮะ นานๆพลิกทีก็ได้นะฮะ ไม่ต้องพลิกบ่อย แล้วก็มาดูวิธีเอาเปลือกแตงโมออกนะครับตอนนี้ เป็นอย่างนี้ แล้วผมก็จะเอาเปลือกออกไป ค่อยๆปาดออกนอกตัวนะฮะ ระวัง เพราะว่าถ้าปาดเข้าตัวมันก็จะอันตรายเนาะ ส่วนใหญ่คนไทยเวลาปลอกหรือว่าเวลา ปลอกอะไรทั้งหลายแหละฮะ จะเอาออกตัวนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์ตะวันตกเนี่ยคือเขาก็จะเอาเข้าตัวอย่างเช่นปอกมันหรือปอกอะไรเงี้ยฮะแต่ไม่รู้ว่าถ้าปอกแตงโมเขาแต่ปอกแตงโมเขาจะเอาเข้าตัวด้วยหรือเปล่า ก็ไปอย่างนี้นะฮะเรื่อยๆฮะ ครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะฮะแล้วผมก็จะ แต่งนิดนึง ฮะให้มันเป็นค่อนข้างสี่เหลี่ยมแบบว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะเวลาเราซอยออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นแบบว่า จูเลียนเป็นแบบว่าเหมือนก้านไม้ขีดอะไรเงี้ยฮะก็จะได้แบบว่าสวย พอ คลุกออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะ ดูดีนะฮะ นี่นะครับ เอาสีแดงๆออกไปด้วยก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดอยากให้ยำของเราเนี่ยมันไม่แฉะเกินไป ส่วนรสชาติของเปลือกแตงโมมันก็จะ แปลกๆทะแม่งทะแม่งนะฮะ จะออกแบบว่าเหมือนจะเค็มนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราก็จะทำให้รสชาติน้ำยำเนี่ยเข้มข้นนิดนึง โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูก่อนนะฮะว่าจะเอาประมาณไหน ผมก็จะ ขอบางนิดนึงแล้วกัน คือไม่ต้องหนามากนะเพราะว่า เอาแค่ ประมาณนี้ฮะ โอเค ทำทั้งหมดเลยนะฮะเตรียมไว้ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยอย่างพริกเดี๋ยวเราก็จะ ซอยตอน ก็เรียกว่าอะไร last minute หรือว่าตอนสุดท้ายเพื่อที่พริกมันจะได้ไม่ดำฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราคอยคอหมูย่างแล้วก็เตรียมมาเล็กนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมายำกันครับ ตอนนี้หมูย่างก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ ที่เหลือก็แค่ยำเท่านั้นเอง เราจะมาเริ่มที่ อะไรดีเริ่มที่มะเขือเทศก่อนดีกว่าเขียงจะได้ไม่เลอะนะฮะ โอเคมะเขือเทศก็ ซอยกำลัง ให้พอดีคำนะฮะแบบว่าไม่บางแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะครับ แล้วก็พริกนะฮะวันนี้ผมจะเอาแบบว่าแซ่บๆเลยเนาะ แล้วก็ เมนูนี้เนี่ยนะฮะ จะหน้าตาคล้ายกับ ยำแตงกวาคอหมูย่างนะฮะเหตุผลก็คือ แตงโมเนี่ยมันมีคุณสมบัติคล้ายๆแตงกวาก็คือชุ่มน้ำแล้วก็กรอบแต่ว่าแตงกวาเนี่ยจะมีรสชาติจืดกว่านะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลย เอามาทำยำที่คล้ายๆกับยำแตงกวานะฮะ แล้วก็ใช้ คอหมูย่างที่เหลือจากการทำ คอหมูย่างแสงโสมนะฮะ มาประกอบด้วยกัน ไว้ง่ายก็คือใช้ของที่มีในตู้เย็นนะฮะ ทำกันเองที่บ้านนะฮะ เพราะว่าใครๆก็เข้าครัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับน้ำยำ เราก็จะผสมไว้ก่อนเลยเหมือนเดิม รสชาตินี้ก็ รสจัดนิดนึง เพราะว่าเปลือกแตงโมค่อนข้างน้ำเยอะนะฮะ เดี๋ยวกินด้วยกันกัดไปกัดมาแล้วมันจะจืด ครับ แล้วก็กุ้งแห้งเนี่ยก็อาจจะมีรสเค็มด้วยนะฮะ ทางที่ดีต้องชิม สักหน่อยนะฮะ โอเคฮะ อันนี้มะเขือเทศนะครับ หัวหอมครับ ไอ้ที่เป็นใบๆไว้ทีหลังแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ไม่ช้ำนะฮะ แล้วก็รอน้ำยำละลายแป๊บหนึ่ง เปลือกแตงโมด้วยเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ คอหมูย่างครับ แต่งซะหน่อยนะครับ หั่นให้ชิ้น สักพอดีคำ บางๆนะฮะ จะได้ <coughs> สวยงามฮะ เหมือนเดิมนะครับ หั่นขวาง เส้นเนื้อนะฮะของหมู จะทำให้หมูไม่เหนียว ฮะ สุกกำลังดีนะฮะ สุกมากไปมันก็จะ ไม่จุยซี่ไม่ น้ำมันก็จะหายไปนะฮะ น้ำในตัวหมู ครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ใส่น้ำยำไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ขาวน้ำตาลแดงนะฮะ เดี๋ยวพอใส่ผักสีเขียวเข้าไปอีกก็จะ สวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผมขอชิมนิดนึงนะครับ อร่อยฮะ <laughs> หอมเหล้าที่เราหมักหมูด้วยนะฮะ แล้วก็กินไปเนี่ย เปลือกแตงโมมันก็กรอบๆฉ่ำ น้ำนะฮะ ที่เหลือก็ ต้นหอม กับ ใบขึ้นช่ายฮะ คลุกอีกทีสองทีนะฮะ แล้วก็ลงจานได้เลย เดี๋ยวเราไปดู ตอนแต่งจานกันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ยำเปลือกแตงโมนะฮะก็หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วก็ อร่อยเลยทีเดียวเมื่อกี้ชิมแล้วนะฮะ แล้วก็จะมี ปิดท้ายนิดนึง ด้วยกุ้งแห้งเอามาตำจนฟูหรือจะเรียกว่ากุ้งป่นก็ได้นะฮะ โรยไปอีกนิดนึง เพราะมันเป็นยำที่ มีน้ำค่อนข้างเยอะเราก็จะเอานี้มาช่วย ฮะ แล้วก็ มีรสเค็มนิดๆทำให้ ยำเปลือกแตงโมของเราเนี่ยไม่จืดฮะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ